สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Mon Alone อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการเอาคอกงัวซ้อนทับนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายเป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนไปนะครับ มันอาจจะทำยากนิดนึง แต่ถ้าใครทำได้แล้วมันก็โอเคครับทำได้ครับผม ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่อาจแรกๆอาจจะงงนิดนึงอะไรนิดนึงนะครับ นี่นะครับคอกงัวผมมันซ้อนอยู่กันอยู่อย่างนี้แล้วนะครับ นี่ครับ อ่า ผมจะเอาคอกงัว ออกมานะครับ แล้วผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ผมเอาจะเอาคอกงัวออกมาตรงนี้นะครับ ผม อ่าเดี๋ยวผมขยับคอกงัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ เพื่อนเพื่อนจะได้มองกันได้ถนัดถนัดนะครับ นี่นะครับผม อ่า เราจำเป็นต้องมีของสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งนี้นะครับคือว่าให้เราแบบสามารถที่กดได้ง่าย ๆนะครับ อย่าเล็กเกินไปอย่าอะไรเกินไปให้มันแบบเราสามารถกดสลับกับคอกงัวให้ได้ง่ายนะครับ การทำคอกงัวนี้มันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะทำเพื่อว่าไม่ให้เน็ตมันไม่ให้เสถียรให้มันเกิดความบั๊กของเกมนะครับ ให้เน็ตมันไม่เสถียรเกิดความบั๊กของเกมนะครับ อ่า ผมจะเอาคอกงัวด้านอ่าซ้ายมือนะครับ เป็นฐานนะครับ อันนี้นะครับคอกงัวนี้นะครับ เป็นฐานนะครับ ผมจะเอาเป็นฐานนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาคอกงัวนี้เป็นฐานนะครับ ส่วนคอกงัวนี้ผมจะมาซ้อนทับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันยังซ้อนทับกันไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ มันยังซ้อนทับกันไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันซ้อนทับกันยังไงนะครับ เพื่อนๆก็คอยสังเกตกันดีๆนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ เริ่มเลยนะครับ ผมก่อนอื่นผมจะ คอกงัวด้านขวามือกับสิ่งของอันนี้ผมจะกดสลับกันไปนะครับ พอผมสลับเสร็จแล้วผมจะกดให้กดปิดเน็ตไปสักประมาณสักอ่าห้าวิหรือสิบวินะครับ แล้วก็จะกดเน็ตเพิ่มกดเปิดเน็ตมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่าผมทำยังไงนะครับ อ่าเริ่มเลยนะครับผมนี่ครับผมกดไปอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ผมแล้วผมกดเลื่อนมาครับ อ่าปิดเพื่อปิดเน็ตครับ ปิดเน็ตเสร็จปุ๊บอ่า เน็ตมันจะคิดว่าไม่เสถียรนะครับ อ่า แล้วผมก็จะกดไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันงงนะครับ เกิดการงงนะครับ แล้วผมก็เปิดเน็ตอีกทีนึงครับ เปิดเน็ตแล้วครับ อ่า ผมเปิดเน็ตแล้วครับ ผม ผมก็จะเอาคอกงัวมาซ้อนทับ อ๋อ ไม่ทันแล้วครับ ผม มันช้าเกินไปนะครับ มันช้าเกินไปนะครับ อ่า นี่นะครับ มันช้าเกินไปนะครับ นี่นะครับ อ่า อ่า ผมเอาทำใหม่นะครับ เมื่อกี้มันมือมันแบบไม่ มันลื่นนะครับ นี่ครับ ผมจะทำสับไปสับมานะครับ แล้วผม ปิดเน็ตนะครับ อืม ปิดเน็ตนะครับ อ๋อ ผมปิดเน็ตแล้วครับ แล้วผมก็จะสลับไปสลับมาอีกทีนะครับ สลับไปกับสลับมากันอีกทีนะครับ แล้วผมก็ผมจะเปิดเน็ตนะครับ เปิดเน็ตนะครับ พอเปิดเน็ตเสร็จปุ๊บ ต้องเอาคอกรีบเอาคอกงัววางไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋อ ไม่ทันอีกแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะวางไปนะครับ นี่นะครับ ได้ ได้แล้วนะครับ คอกงัวมาซ้อนทับกันได้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ อ่า พื้นที่ตรงนี้มันจะบั๊กนะครับ พอบั๊ก พื้นที่มันบั๊กนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะวางไม่ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะบั๊กนะครับ ให้เราออกเกมก่อนนะครับ ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ พอเราออกเกมเข้าใหม่แล้วพื้นที่ตรงนี้มันจะหายบั๊กนะครับผม นี่นะครับ ผมจะออกเกมแล้วเข้ามาใหม่นะครับ ผมจะออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผม ผมจะออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ นี่นะครับ พอผมออกเกมเข้าใหม่นะครับ ผมอ่า นี่พื้นที่ตรงนี้มันก็จะหายบั๊กเลยครับเนี่ยหายหายบั๊กแล้วครับมา คอกงัวก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับคอกงัวก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับซ้อนนี่คือซ้อนแล้วนะครับคอกงัวนี่นะครับ ซ้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาทำให้เพื่อนใหม่ดูใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมก็ขยับมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนหาว่า มึงซ้อนทับอันเดิมอะไรอันเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะครับ อ่า ย้ายมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วผมจะเอาคอกงัวนะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับ ซ้อนทับ คอกงัวด้านขวามือนะครับ อ่า นะครับผม ผมจะทำทำให้ดูอีกรอบนะครับ อ่า นี่นะครับ เริ่มเลยนะครับ เรากดสลับซ้ายสลับไปสลับมานะครับ กับสิ่งของอันนี้นะครับ สลับไปกับคอกงัวนะครับ สิ่งของกับคอกงัวสลับกันไปนะครับ นี่นะครับ สลับกันไปนะครับ แล้วก็ปิดเน็ตนะครับ ปิดเน็ตนะครับ พอปิดเน็ตแล้วปั๊บ ก็กลับมาสลับกันอีกทีนะครับ กันอีกทีนะครับ แล้วก็เปิดเปิดเน็ตนะครับ เปิดเน็ตเสร็จปุ๊บ เราเอาคอกงัวย้ายมาซ้อนตรงนี้นะครับ ทับตรงนี้ รอให้เน็ตไปในนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม พอเน็ตมันในนี่แล้วครับ เสถียรปุ๊บ นี่เห็นปะครับ มันก็จะซ้อนทับกันได้นะครับผม นี่ครับ เราก็กดซ้อนทับไปเลยนะครับผม แต่เราต้องมีความไวนิดนึงครับ ตอนที่เราเปิดเน็ตปุ๊บเราต้องยกคอกงัวมาทับกับไอ้คอกงัวที่เป็นฐานนะครับผม แล้วพอเน็ตมันมาปุ๊บมันจะซ้อนทับได้นะครับ ถ้าเรามาย้ายมาไม่ทันครับ มันจะไม่ซ้อนไม่ได้นะครับผม และพื้นที่ตรงนี้มันก็จะบั๊กเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ พื้นที่บั๊กนะบั๊กเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ออกเกมเข้าใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมในการ ซ้อนทับคอกงัวคอกหมูคอกไก่นะครับทำเหมือนกันหมดนะครับ คอกงัวคอกหมูคอกไก่ครับทำเหมือนกันหมดครับทำได้เหมือนกันหมดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับสวัสดีนะครับ